สวัสดีครับ พบกันวันพฤหัสบดีที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 วันนี้วันสิ้นเดือนนะครับ นักลงทุนเหมือนสิ้นใจ เพราะตลาดหุ้นอยู่ในภาวะท้องร่วงครับ รูดลงต่อเนื่อง วันนี้ต่ออีก 11 จุดครับ สาเหตุสำคัญไม่ได้มีปัจจัยลบข่าวร้ายใหม่ เข้ามากระหน่ำซ้ำเติม แต่วันนี้ต่างชาติถล่มหนักครับ 4,000 กว่าล้าน นักลงทุนรายย่อยสายม้าเข้าไปสู้ สู้ไม่ไหวครับ รับไม่อยู่ หุ้นหนึ่งถอยร่นลงมา ตอนนี้จากที่เราหวังว่าจะไต่ผ่านแนวต้าน 1,400 จุดไปได้ ต้องระวังนะครับ เพราะกำลังถอยมาทดสอบแนวรับที่ 1,310 จุดอีกครั้งหนึ่ง แนวโน้มระยะสั้นยังอยู่ในช่วงแนวโน้มขาลงนะครับ ไม่มีปัจจัยอะไร ไม่มีสัญญาณข่าวดีที่รอคอย มีแต่การระแวดระวังการถล่มขายของนักลงทุนต่างชาติเท่านั้นครับ เอาเราไปดูกันครับเพื่อนบ้านย่านเอเชียวันนี้จริงๆแล้ว ตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ยก็แกว่งตัวบวกลบในกรอบแคบๆ รวมทั้งเอเชียด้วยนะครับดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวลบไป 41 จุด ดัชนีห้างเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงลบ 25 จุด ส่วนจีนนะครับวันนี้บวกแรง 65 จุด เกือบ 2% นะครับ ของเราครับ ดัชนีถอยลงมาปิดที่ 1370.67 จุด ลงไป 11.38 จุดครับ มูลค่าการซื้อขายวันนี้สู้รบปรบมือกันทั้งวัน ขายมารายย่อยเข้าไปรับ มูลค่าการซื้อขายจึงพุ่งขึ้น 73,452 ล้านครับ ไม่ได้เห็นวอลุ่มขนาดนี้มานานเถอะเป็นเดือนๆ วันนี้ก็ใส่กันเต็มที่นะครับ ก็ไม่รู้ว่ารายย่อยจะรับมือกับต่างชาติไหวไหม ท้อไหมถอดใจไหม มาดู10อันดับหุ้นที่มีการซื้อขายสูงสุดครับ อันดับ 1 บ้านปู 5.60 บาท ลงไปอีก10 สตางค์ครับ บริยุเกอร์ BJC 24.20 บาท วันนี้ร่วงลงไป 1.55 บาท ก็ซื้อถือว่าซื้อขายเยอะนะครับ ปกติเนี่ยซื้อขายไม่เยอะ BDMS ครับ ปิดที่ 28.50 บาท ลงไป 50 สตางค์ OSP โอสถสภา 20.30 บาท ลงไป 30 สตางค์ปตท 34.25 บาท ลงไป 1.25 บาท SCB 112.50 บาท ลงไป 1 บาท Advance 201 บาท ลงไป 3 บาท CPALL ครับ 57.50 บาท ลงไป 50 สตางค์อันดับ 9 AOT 63.50 บาท ลง 25 สตางค์และสผ.ครับ 151 บาท ลงไป 50 สตางค์ มีหุ้นที่หนักกว่าตลาดครับ 2 ตัวครับ เรียกว่าคู่หุ้นอันตราย AJ กับ MGI วันนี้ MGI เรียบร้อยครับ หลังจากโดนใบแดงแจ้งโทษมา 3 ครั้ง ครั้งที่ 3 ถึงเอาอยู่นะครับ เปิดซื้อขายใหม่ วันนี้ราคาติดฟลอร์แล้วครับ ปิดที่ 45.50 บาทนะครับ ลงไป 19.75 บาทครับ ลงไป 30 ฟลอร์ได้สนิทได้ 30.27% กลับมาดู คู่หูกัน AJ ครับ ซีลิ่งไป 2 วัน วันนี้ก็ไม่รอดครับ ลงไป 13 สตางค์ถอยลงมาปิดที่ 37 สตางค์ลงไป 26% ครับ ก็ต้องดูกันต่อไปแล้วครับ หมดรอบหรือยังสำหรับ AJ โดยเฉพาะ MGI ครับ หุ้นที่สร้างประวัติศาสตร์ เข้ามา 2 เดือนกว่าหุ้นน้องใหม่ พุ่งไป 1,217% นะครับ เพิ่งหยุด ปิดฉากลงวันนี้แต่จะหยุดชั่วคราว หรือจะเป็นหยุดถาวร ใครที่ตามหาเข้าไปเก็งกำไร ตอนนี้หนาวหนาวร้อนๆแล้วครับ ถ้ายังไม่เทขายออกไปก่อนนะครับ ส่วนการซื้อขายนักลงทุนรายกลุ่ม ตัวเลขไม่น่าดูเลย สยองนะครับ ก็ นักลงทุนสถาบันวันนี้ซื้อ 667 ล้านครับ พอร์ตโบรกเกอร์ขาย 450 ล้าน ต่างชาติขาย 4,338 ล้าน รายย่อยเข้าไปรับ ซื้อนะครับเป็นผู้ซื้อ 4,118 ล้าน โอ้โห น่าเป็นห่วงครับ ไม่รู้สิ ถ้ามันลงมาแล้ว เด้งกลับ รายย่อยก็คิดถูกที่เข้าไปซื้อนะครับ แต่ถ้าลงแล้วลงเลยลงต่อ รายย่อยก็แบกของแพงเข้าไปอีกนะครับ ตอนนี้ปัจจัยชี้นำตลาดหุ้น อยู่ที่ต่างชาติครับ วันนี้ขายหนักพรุ่งนี้ยังไง เริ่มต้นเดือนใหม่ด้วย จะเลิกดีๆหรือเปล่า แต่พรุ่งนี้ส่งท้ายสัปดาห์นะครับ จะเป็นสัปดาห์ที่หรรษา หรือสัปดาห์ที่แสนเศร้า ถ้าลงอีกวันนะครับ โอ้โห สัปดาห์นี้ แย่จริงๆ หนักจริงๆ เอาละครับ พรุ่งนี้หวังว่า วันนี้ ต่างชาติคงขายสะใจแล้ว พรุ่งนี้เพลาๆมือการขาย หุ้นก็มีโอกาสที่จะตั้งหลักได้นะครับ พรุ่งนี้ปิดตลาดเรากลับมาคุยกัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ